สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อแขนสั้นนะ แขนสั้นไว้ใส่อีกตัวหนึ่งรับหน้าร้อนค่ะ ทีนี้ลายถักตัวนี้เป็นลายถักที่ไม่ได้ยาก ถักจากข้างล่างขึ้นไปนะคะ ถักจากข้างล่างเนี่ยขึ้นไป แล้วก็ทำคอแหลม ทำคอแหลม คอแหลมก็คือลดด้านข้าง ลงไปนะ ทีนี้ตรงแขนเนี่ยค่ะที่โผล่ออกมาหน่อยนึงเนี่ยมันทำประมาณรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ประมาณเสื้อเนี่ยรูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ คอแหลมอย่างเงี้ย เป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วพอตรงขึ้นวงแขนน่ะ เวลาเราใส่มันก็จะตกตรงหัวไหล่พอดี ตรงแขนเนี่ยนะคะ วงแขนนี่นะ เราชน เราถักขึ้นไปใช่ไหมคะ พอถึงใต้รักแร้เราก็ต่อ ใต้รักแร้ก็แนวกับที่ตัวคอเนี่ยค่ะ ที่แหลมเนี่ยนะ ก็ล่น อันนี้ล่นไป ล่นไปนะคะ แล้วก็แผ่นหลังเราก็ถักมาชนกันตรงหัวไหล่ ตรงหัวไหล่นะ แต่ลายตัวนี้มันจะเป็นลายที่ไม่ยาก แต่บุพา เห็นลายแล้วมันก็น่ารักดีนะคะ โดยภาพรวม มองภาพรวมแล้วน่ารักดีค่ะ แต่ทีนี้ว่าเราไว้ใส่ที่แบบหน้าร้อนนะ ตอนนี้จะใช้ไหม summer จะดีกว่านะ หน้าร้อนบ้านเรา ใช้ไหม summer ก็จะสวย เดี๋ยวบุพาจะเอาไหมของ อินโดมาทำตัวอย่างให้ดูเนาะ ไหมอินโดทำตัวอย่างให้ดู ทำตัวอย่างให้ดูหน่อยหนึ่ง ตัวนี้คือรอบตัวเนี่ยเราถัก โซ่ยาวๆไว้เลยนะคะ ถักโซ่ยาวๆว่าเราจะเอารอบตัวใหญ่หรือไม่ใหญ่ ก็อยู่ที่ตัวเรา แล้วพอถักโซ่ยาววัดรอบตัวแล้วเราถึงมาขึ้นลายค่ะ แล้วก็ถึงเอามาชนกัน บุภาจะไม่มาบอกว่าจะต้องโซ่เท่าไหร่นะคะ เพราะแต่ละคนรูปร่างไม่เท่ากันเนาะ เพราะฉะนั้นทำโซ่ยาวๆให้ไว้ แล้วเราก็มาดูตรงที่ช่วงลาย ว่าเราเอามาชนกันอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะ อันนี้ พอดีเป็นไหมพรม รีดแล้วเรียบ แป้เลยนี่นะคะ อันนี้ไหมพรมนะ ไหมพรมเส้นเล็กของวีนัสค่ะ ไหมพรมเส้นเล็กของวีนัสที่ถักให้ดูเป็นตัวอย่างนะ มันจะ สลับลายกันอยู่ค่ะ แต่ทีนี้ตัวนี้เราทำเป็นลายห่างๆได้นะ เดี๋ยวดูมัน อันนี้คือตัวอย่าง อันนี้รีดแล้วนะคะ อันนี้รีดนะ รีดแล้วจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือไหมพรมนะ เดี๋ยวเรามาดูไหมอินโดกัน อันนี้เป็นไหมอินโด จะใช้ไหมนี้ก็ได้ แต่อันนี้เขาจะแพงหน่อย บุภาสั่งจาก Lazada เนื้อไหมสวยนะคะ นิ่มดี 65 บาทนะ ถ้าจำไม่ผิด 65 บาท ม้วนเท่านี้เอง ม้วนไม่ใหญ่นะคะ ม้วนไม่ใหญ่ เดี๋ยวเรามาทำลายให้ดู ถ้าไหมของอินโดนี่ต้องใช้เข็มเบอร์4นะคะ ไม่งั้นไหมมันจะแตก ไหมจะแตกนะ ตอนนี้พอเราถักโซ่ยาวๆนะคะถักโซ่ยาวๆ ตอนเริ่มโซ่เนี่ยอย่าถักแน่นมากนะคะโซ่เริ่มแรกที่เป็นฐานมันเนี่ยอย่าถักแน่นมากพอแน่นมากแล้วมันจะตึง พอเราถักตัวบนมามันจะไม่สวยพอรีดออกมาค่ะเราถักหลวมๆตรงชายเนี่ยนะคะหลวมๆไม่ต้องห่วงมันย้วยนะคะมันเก็บได้ เก็บชายได้นะคะพอเราถักยาวๆยาวๆโซ่ยาวๆตามความต้องการเราแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะเอาตัวใหญ่ตัวเล็กตัวน้อยอะไรก็ว่าไปนะ ตามไซส์นะ นะคะพอเราถักจนได้ที่แล้วนะคะได้จำนวนตามต้องการแล้วนะ เราก็มาขึ้นตรงนี้นะคะขึ้นโซ่ 6 3 4 5 6เอามือหยิบไว้นะคะนิ้วโป้งหยิบไว้ พันหัวเข็ม1ครั้ง ตรงที่เราหยิบนะคะ อันนี้นะ ดึง2จังหวะ ดึง2จังหวะนะคะ แต่สังเกตมันจะเว้น3นะคะ1 2 3มาปักลงหลักที่4โซ่ที่4โซ่ที่4นะ นี่นะคะตรงโซ่ที่4ไหมอินโดมันจะแตกหน่อยนะเวลาเกี่ยวให้เกี่ยวดูดีๆ <laughs> มันจะแตกอยู่ นี่นะคะ พอตรงนี้เราใช้3หลักนะคะตรงนี้นะพันหัวเข็มเนี่ยค่ะ3หลัก นี่นะ นะคะพันหัวเข็ม3หลักแล้วก็เว้นมาอีก3 1 2 3มาโซ่ที่4มาโซ่ที่4นะคะ พันหัวเข็ม1ครั้ง โซ่3เว้นโซ่3มันจะสลับบ่างกันอย่างเงี้ยค่ะมันจะสลับลายเนี้ยนะ ลายเนี้ยมันสับหว่างกันอยู่อย่างนี้นะคะ เนี่ยนะ บุภาจะทำตัวอย่างให้ดูหน่อยหนึ่งนะ คือให้ดูใหม่คือไหมเส้นใหญ่ๆก็ถักตัวนี้มันไม่ร้อนนะคะไหมไม่ร้อนนะไหมของอินโดเนี่ยค่ะใช้ไหมอินโดก็ได้ แต่ว่าเวลาดึงเนี่ยระวังนิดนึงเพราะไหมมันพอดึงปุ๊บมันแตก <laughs> พอมันแตกมันเกี่ยวมาไม่ครบทุกเส้นค่ะ เวลาเกี่ยวไม่ครบทุกเส้นเราต้องย้อนนะเพราะว่ามันไม่งั้นมันจะไม่สวย นี่นะคะ3โซ่ทุกอย่าง3หมดนะ3โซ่ข้างบนข้างล่างก็เว้น3โซ่เหมือนกัน เว้น3โซ่เนี่ยนะคะ พอถักออกมาบุภาว่ามันสวยอยู่นะ พอเราถักไปอย่างนี้ก่อนนะคะ เราจะเพิ่งเอาโซ่มาชนกันนะ อย่าเพิ่งเอามาชนนะคะ ให้ได้ลายอย่างนี้ก่อนนะ ให้ได้ลายอย่างนี้ก่อน เอาจนเราวนรอบแล้วเรา มันพอดีของเราอย่างเงี้ยค่ะ อย่าเล็กไปนะ เล็กไปใส่ไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> หลายคนถัก โอ้ย ถักเยอะเดี๋ยวมันเสร็จช้าใช่ไหม ปรากฏว่าถักเล็กไปมันจะใส่ไม่ได้นะ โครเชต์ค่ะ ถักหลวมๆก็สวย ถ้าเราบางทีเราหุ่นไม่ได้นางแบบนะ เราผู้สูงอายุอย่างเงี้ยค่ะ คือถัก นี่นะคะ มันจะสับวางไปอย่างนี้ พอมาตรงนี้เสร็จบุภาจะทำให้ดูว่าที่จะต้องชนนะคะ ตรงนี้นะ พอตรง3ตรงนี้พอเราถักมารอบใช่ไหมคะ ก็ชนอย่างนี้นะ นี่นะ เนี่ยค่ะ พอได้ที่แล้วให้มันชนเห็นไหมคะ อันนี้มัน3หลักก็มาชนกันแบบนี้ ข้างล่างเราก็เอามาเกี่ยวผูก มาผูกกัน นี่นะคะ กรณีที่เราชนนะ เราชนเนี่ยนะ ชนตรงนี้ ส่วนข้างล่างต้องเว้น3หลักใช่ไหมคะ เราก็มาเกี่ยวตรงนี้ เนี่ยค่ะ ถ้ามันเกินเราก็ตัดไหม แต่เราเอาจนไปสุดก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร ว่าตัวนี้นะ มันไอ้นี่ได้ เนี่ยค่ะ ให้มันลง อย่างนี้นะ เดี๋ยวบุภาไปอีกหน่อย เดี๋ยวได้รอบ2จะได้เห็น นี่นะคะ เพราะบางทีถ้าขึ้นต้นน่ะ เราไปใช้โซ่แน่น แน่นเกินไปอย่างเงี้ย พอตอนรีดอ่ะ โอ้โห ตรงนี้กลายเป็น มัน กลายเป็นไม่สวย มันหด พอมาแถวนี้นะคะ พอมาแถวนี้นะ พอเราชนกันแล้วมันก็จะเป็นวงกลมพอดีใช่ไหมคะ อันนี้ด้านข้างนี่ไม่ต้องสนใจนะ อันนี้บุภาทำเพื่อที่จะขึ้นอีกรอบหนึ่งมาให้ดู พอมาตรงนี้ก็เป็น3หลัก นี่นะคะ อันนี้พันหัวเข็ม1ครั้ง ดึง2จังหวะ 3หลักนะ 3หลัก แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้งมาตรง ที่ตรงหลักกลางเนี่ยนะคะ หลักกลางเนี่ยนะ แล้วก็โซ่3เนี่ยค่ะ มันจะสับหว่างกันอยู่ คือในแบบอะ มันมองเหมือนจะมองไม่ค่อยชัดหรอก แต่ว่าบุภาว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้ มันน่าจะเป็นแบบนี้ คือบางทีได้แบบมาค่ะคือในแบบเขาอะมันก็ไม่ค่อยชัดทีนี้บุภาก็เอามาแกะดูว่ามันน่าจะทำแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาลายมาสอนท่านผู้ชมก็คือจะได้มีลายเสื้อใหม่ๆไว้ถักกันค่ะ จากของต่างประเทศเนาะเพราะว่าต่างประเทศบางทีเขาไม่ได้บอกลายไว้นะคือเขามีแต่แบบเสื้อ คือมีแต่แบบเสื้อมาเห็นแบบเสื้อมันสวยค่ะมันสวย เราก็ถึงมาอยู่กับตัวเราบางทีเราก็มาประยุกต์อะไรก็เหมือนเขามั่งไม่เหมือนเขามั่งนะอุ้ยนะเห็นไหมลืมตรงนี้ ตรงเนี้ย ถักไปเพลินแล้วก็จะลืมนี่นะคะโซ่3ถักอันสีแดงนั่นก็ลืม เนี่ยนะคะ ค่อยๆถักไปคือไหมเราถักหลวมๆก็ได้นะคะบางทีลายถัก อันนี้พอไปรีดมันยืดนิดนึงนะคะถ้าไหมอินโดเนี่ยนะ แต่บุภาลองใช้เข็มหัวเบอร์3แล้วแหละ มันเกี่ยวมาไม่หมดครบไม่ครบทุกเส้นนะ มันจะแน่นกว่าแต่ว่ามันมาไม่ครบทุกเส้น เนี่ยฝั่งเนี้ยเบอร์3เดี๋ยวลองให้ดู คือเวลาเกี่ยวต้องระวัง มันจะแน่นกว่าเนี่ย มันต้องดึงแบบมีจังหวะอย่างเงี้ยค่ะตวัดหัวเข็มเนี่ยนะ เพราะเห็นของฝรั่งเขาถักแนวนอนนะ แต่ของบุภาเนี่ยถักแนวตั้ง แต่บุภาว่าของบุภาถักได้ไวกว่านะ <laughs> เนี่ยนะคะ เดี๋ยวถักให้ดูสักหน่อยหนึ่งเนี่ยเห็นไหม เนี่ยว่าเส้นมันจะมาแบบนี้ค่ะมันมาไม่ครบ คือถ้าใช้หัวเล็กเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เนี่ยมันจะโผล่ มาไม่ครบ บุภาเลยต้องใช้เบอร์4ถ้าดึงมาไม่ครบทุกเส้นเนี่ยเดี๋ยวพอ ใช้ไปแล้วมีอะไรมาเกี่ยวหน่อยวิ่งสวีวีวีไม่สวย นี่นะคะ เดี๋ยวนะลายมีแค่นี้เองค่ะลายมีแค่นี้เอง เนี่ยนะ แต่พอถักมาเป็นภาพรวมมันจะสวยค่ะมันจะสับหว่างกันอยู่นะ สีนี้สวยนะเนี่ยบุภาสั่งมา10ม้วนเนี่ยสีเนี้ย กำลังถักเสื้ออีกตัวหนึ่งอยู่เนี่ยค่ะลองทำกันดูนะบางทีลายง่ายๆผสมกันก็ได้ค่ะถักออกมาเป็นตัวแล้วบุภาว่าสวยมันสวยอยู่นะเนี่ยนะ ไหมเขาเป็นมันอยู่นะคะอันนี้โฆษณาให้เลย โฆษณาให้ นี่นะคะ อันนี้ไหมพรมไหมพรมมันจะเบาแต่ไหมอินโดนี่มันมีน้ำหนักอยู่ค่ะ นี่นะ ดูว่า ก็ใช้ได้อยู่นะคะแต่พอเป็นภาพรวมนี่นะ สวยอยู่ สวยอยู่นะคะเป็นลายเล็กๆนะลายเล็กๆลายเล็กๆคอแหลมเอาไว้ใส่สบายๆเห็นไหมสาวๆเขาใส่นะคะฝากไว้อีกคลิปหนึ่งเป็นลายง่ายๆนะบางทีจะได้มีหลากหลายลายของบุภาเน้นมาสอนลายมากกว่านะคะไม่ได้มาสอนเข้าตัวนะถ้าเข้าตัวเนี่ยก็คือจะไม่ยากค่ะเราถักเป็นวงกลมขึ้นไป พอไปตรงแขนนี่เราก็แยกถักชิ้นหน้าชิ้นหลังเอาหัวไหล่มาชนกันประมาณนั้น ตรงคอเวลาล่นเนี่ยก็ล่นเถิบมาทีละหน่อย นะคะฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะลองทำกันดูนะหลากหลายลายค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ